ยนตีความเรื่องในฉัน บอกให้ส่งให้ฉันวันพรุ่งนี้
เอ้าเป็นไงวะเนี่ย
อยากจะ หากชีวิต ต้องมีถ้อยคำว่ารัก ใครๆก็อยากรู้จัก จะมีสักกี่คนที่โชคดีรัก ที่ใครก็คอยตามหา จะเจอสักคนที่โชคชะตา บันดาลให้มาเป็นคู่กันและวันนี้ฉันมีเธอจับมือเคียงข้างกันถึงชั่วนิรันดร์ ไม่มีสักวันต้องแยกทางเธอใช่ไหมกำหนดไว้เป็นใครคนนั้นที่วันนี้เราได้พบกันได้รักกันฉันเป็นของขวัญที่แสนดี เธอใช่ไหม อยากจะให้เป็นคู่ชีวิตอยากจะรักกันนานนานเรื่อยไป โปรดอย่าพรากหัวใจ ให้เลิกรา หนึ่งชีวิต ยังมีสักคนแค่นี้ จะเสียน้ำตากี่ที ก็พร้อมยินดีให้ได้มารัก ต้องการได้เจอกับเรา ต้องการสักคนไว้รับฟัง ชีวิตจบวันที่สิ้นใจและวันนี้ฉันมีเธอจับมือเคียงข้างกันถึงชั่วนิรันดร์ถึงชั่วนิรันดร์ไม่มีสักวันต้องแยกทางเธอใช่ไหม กำหนดไว้เป็นใครคนนั้นที่วันนี้เราได้พบกัน ได้รักกันฉันเป็นของขวัญที่แสนดีเธอใช่ไหม อยากจะให้เป็นคู่ชีวิตอยากจะรักกันนานนานเรื่อยไป โปรดอย่าพรากหัวใจ ให้เลิกรา เธอใช่ไหม กำหนดไว้เป็นใครคนนั้นที่วันนี้เราได้พบกัน ได้รักกันจึงเป็นของขวัญที่แสนดีเธอได้ไหม อยากจะให้เป็นคู่ชีวิตอยากจะรักกันนานนานเรื่อยไป โปรดอย่าพรากหัวใจ ให้เลิกรา เธอใช่ไหม กำหนดไว้เป็นใครคนนั้นที่วันนี้เราได้พบกัน ได้รักกันฉันเป็นของขวัญที่แสนดีเธอใช่ไหม อยากจะให้เป็นคู่ชีวิตอยากจะรักกันนานนานเรื่อยไป โปรดอย่าพรากหัวใจ ให้เลิกรา
ครับผมในนามของศูนย์ STEM โรงเรียนสระแก้วนะครับขอให้พี่อ๊อดกับพี่ยุ้ยมีความสุขมากๆนะครับ มากๆนะครับ
ใช่ไหม กำหนดไว้เป็นใครคนนั้นที่วันนี้เราได้พบกัน ได้รักกันฉันเป็นของขวัญที่แสนดีเธอใช่ไหม อยากจะให้เป็นคู่ชีวิต อยากจะรักกันนานนานเรื่อยไป โปรดอย่าพรากหัวใจ ให้เลิกรา